Goal of the Day ประจำสัปดาห์ที่ 22 วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ระหว่างทีม
นพนนท์นี่ประคองอยู่แล้วไหลเข้ากลางมาเก็บลงแล้วย้อนกลับมาวิ่งมากดลูกนี้แล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ
ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดปะทะชลบุรี FC เป็นลูกยิงไกลสุดสวยของทศวรรษลิ้มวรรณเสถียร
3-0 ไปเลยครับโอ้โหดูครับโอ้โห
ที่ทำให้ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนำชลบุรี FC เป็น 3-0
สวยสดงดงามเหลือเกินครับประตูนี้ของทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรนะครับจังหวะเปิดไปของวันเดอร์
ออกมาทางซ้ายครับวันเดอร์ลุยส์ อุ้ยแล้วแกสับ มีนพนนท์นี่ประคองอยู่แล้วไหลเข้ากลางมาเก็บลงแล้วย้อนกลับมาวิ่งมากดลูกนี้แล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ3-0ไปเลยครับโอ้โหดูครับ
โอ้โหสวยสดงดงามเหลือเกินครับประตูนี้ของทศวรรษ ลิ้มวรรณเสถียรนะครับจังหวะเปิดไปของวันเดอร์หลุยครับแล้วก็ปกเกล้าครับแตะไม้เพื่อนแล้วก็กดเปรี้ยงเดียวด้วยขวาโอ้โหบอลเห็นอีกทีหายไปในประตูแล้วนะครับ ยิงคมมากๆครับลูกยิงของทศวรรษครับ ดูปกเกล้าแตะแล้วก็กดด้วยขวาโอ้โหครับมองไม่เห็นเลยครับทางสินทวีชัยครับ
คือบอลเนี่ยมันไซส์อ้อมตัวของสิทธิโชคพาโสด้วยนะครับ
ZENSE Football